แนะนำพระเครื่องที่มีมูลค่าหลักหมื่นนะครับหลากหลายองค์เลยนะหลากหลายรุ่นนะครับมาเริ่มที่เหรียญนี้นะครับเหรียญปิดตาพังพกาฬเป็นรุ่นสองนะครับจะต่อโค้ดเลขสองด้านซ้ายด้านหลังล้อมรอบด้วยราหูแปดตนท่านมีแบบนี้ก็รับเช่านะครับถัดมาเป็นหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วครับเหรียญพัดยศเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่เพิ่มมีเก๊หลากหลายรุ่นนะท่านพิจารณาตัวตัดให้จดจำลักษณะตัวตัดหยาบๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะละเอียดไม่ได้เลยนะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับหยาบหมดนะบางเหรียญจะมีจานมุมซ้ายบนนะครับไม่มีก็มีนะองค์นี้เป็นพระพุทโธน้อยเนื้อดินพิมพ์ใหญ่หลังยันเทาะสภาพสวยๆ สองหมื่น บาทนะครับแต่องค์นี้สภาพหย่อนหน่อยนะร่อยๆหมดแหละทั้งด้านหน้าทั้งขอบข้างนะครับท่านเห็นไหมจะร่อยๆนะครับราคาก็ลดหย่อนลงนะถัดมายอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเรียกว่าเหรียญเจ้าสัวสองวัดกลางบางแก้วครับปลุกเสกโดยหลวงปู่เจือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีด้วยกันสี่เนื้อนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับโค้ดจะตอกมุมขวาล่างถ้าเป็นนวะจะตอกซ้ายล่างนะครับส่วนถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับจะตอกช่วงกลางเหรียญนะครับเป็นแนวตั้งถ้าเป็นทองคำจะตอกสามโค้ดท่านมีพระเครื่องลักษณะนี้พระเครื่องอย่างอื่นอยากจะปล่อยอยากเป็นเงินสดผมเติ้ลท่าพระจันทร์ยินดีรับเช่านะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมและพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ